สวัสดีนักเรียนป .4 นะคะ วันนี้การเขียนทศนิยมในรูปกระจายนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูชนิดา แก้วสุกใส โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงกันนะคะ เราไปดูกันเลย สาระสำคัญของเรื่องที่เราเรียนวันนี้นะคะ สาระสำคัญคือการแสดงค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของทศนิยมในรูปการบวก ค่าของตัวเลขโดดในแต่ละหลักเรียกว่าการเขียนในรูปกระจายนะคะ เราไปดูกันว่าเป็นแบบไหนดูตัวอย่างข้อนี้ 520 นักเรียนอ่านเป็นแล้วใช่ไหมคะ ตัวข้างหน้าจุดทศนิยมตัวนี้อ่านตามจำนวนนับปกติเลยก็คือ 520 ตัวข้างหลังอ่านเรียงตัวเลขก็คือ 520.735 นะคะ 735ดูคราวนี้ค่าประจำหลักทบทวนนิดนึง 5 อยู่หลักร้อยมีเลขโดดคือเลข 5 ค่าของเลขโดดคือ 500 ตัวที่ 2 คือ 2 อยู่หลัก 10 เลขโดดคือ 2 มีค่าเท่ากับ 20 0 อยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับเลขโดดก็คือ 0 มีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ ต่อไปหลังจุดทศนิยมตัวแรกคือหลักส่วน 10 เศษ1ส่วน 10 หรือ 0.1 ตัวนี้คือหลักส่วน 10 มีค่าเท่า เลขโดดก็คือเลข 7 ค่าของเลขโดดก็คือ 0.7 ต่อไป 3 อยู่หลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยค่าเลขโดดก็คือ 3 ค่าของมันก็คือ 0.03 ต่อไปเลข 5 อยู่หลักส่วนพัน เลขโดดคือ 5 มีค่าเท่ากับ 0.005 นี่คือทบทวนของเมื่อวันก่อนนะคะ ค่าประจำหลักของทศนิยมไปดูกันต่อตัวนี้ 81.239 ดูนะคะ 81.239 เลข 8 ตัวแรกอยู่หลักส่วน 10 มีค่าเท่ากับ 80 เลข 1 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 เลข 2 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน 10 หรือ 0.2 เลข 3 อยู่หลักส่วนร้อยมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน100 หรือ 0.03 เลข 9 อยู่หลักส่วนพันมีค่าเท่ากับเศษ9ส่วน 1,000 หรือ 0.09 นะคะ เวลาเขียนดังนั้น 81.239 เขียนในรูปกระจายได้ก็คือ 80 บวก 1 บวกเศษ2ส่วน 10 บวกเศษ3ส่วน 10 บวกเศษ9ส่วน100 1,000 นะคะ หรือ 81.239 เท่ากับ 80 บวก 1 บวก 0.2 บวกด้วย 0.03 แล้วก็บวกด้วย 0.009 นะคะ เขียนในรูปกระจาย รูปไหนก็ได้ รูปข้างตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้นะคะ ดูข้อถัดไป ตัวนี้ 520.2 520.735 500 บวก 20 บวก 0 บวกเศษ7ส่วน 10 บวกเศษ3ส่วน 100 บวกเศษ5ส่วน 1,000 หรือ บวก 20 บวก 0 บวก 0.7 บวก 0.03 บวก 0.05 0 ตัวนี้นักเรียนเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะคะ ดูข้อถัดไปข้อนี้เดี๋ยวให้ ครูเขียนให้ดูข้อนี้ ต่อไปเลข 8 อยู่หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 80 บวก 1 บวก 0.0 บวกด้วย 0.02 ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อถัดไป 129 เลข 1 มีค่าเท่ากับ 100 บวก 20 คือหลัก 10 บวก 9 แล้วก็บวก 0.1 บวก 0.08 นะคะ เอาข้อนี้ 500 บวก 90 0 ตัวนี้นะคะ บวกหรือไม่บวกก็ได้ ครูไม่บวกนะคะ 0.1 หลักส่วน 10 2 อยู่หลักส่วนร้อยก็คือ 0.02 บวกด้วยหลักส่วนพันคือ 5 0.05 05 นะคะ ต่อไป 17 1 อยู่หลัก 10 7 อยู่หลักหน่วย 7 ตัวนี้อยู่หลักส่วน 10 ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งคือ 0.7 บวก 0 ตัวนี้ไม่เขียนก็ได้หรือเขียนก็ได้นะคะ ถ้าเขียนก็คือ 0.00 บวก 7 อยู่หลักส่วนพันก็คือ 0.007 ข้อสุดท้าย 20 บวก 9 บวก 0 ตัวนี้คุณไม่เขียนนะ 0.09 บวก 0.009 นะคะ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในแบบฝึกหัดที่ 7.8 หน้าเท่าไหร่แล้วก็นักเรียนไปใส่ไปหาเอาเองนะคะเอาเหมือนกับข้อนี้ เติมคำตอบ 50 บวก 6 บวก ตัวนี้คือเศษ 5 ส่วน 10 ก็คือใส่ 5 ใช่ไหมคะ ตัวถัดไปคือเลข 9 ถัดไปคือเลข 1ข้างล่างก็คือเขียนกระจายนะคะใน 2 รูปแบบเลยนะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อเขียนวันที่ส่งในโน้ตเหมือนเดิมนะคะเอาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ